สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะ เราก็จะมาตอบคำถามนะคะ ที่เราติดค้างเอาไว้ว่าเราเดทกับแฟนเรานานเท่าไหร่ ถึงเราย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันเนาะ เรื่องที่เราเล่าเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเหมือนในหนังในนิยาย หรือว่าในละครที่เราดูนะ มันก็เป็นชีวิตจริงของเราเองนะคะ ก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนเลยนะว่าความคิดของเราเนี่ย เราตอบคำถามคนที่ติดตามเรานะคะ เราไม่ได้หมายความว่าให้คนอื่นมาทำเหมือนเราหรือคิดหรือมีความคิดเห็นตรงกับเรา เพียงแต่เราเนี่ยอธิบายในสิ่งที่เราเป็น แล้วก็เล่าในสิ่งที่เราเป็นกับแฟนเรานะคะ ในสิ่งที่มันเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเรา ซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนชีวิตของคนอื่น ที่เราเห็นแบบ มีคนมาคุกเข่าขอแต่งงานหรือเป็นอะไรเหมือนกับแบบในหนังเหมือนดาราเขาทำกัน อันนั้นมันไม่ใช่ชีวิตของเราสาวไทยในนอร์เวย์เนาะเราจะเล่าให้ฟังนะ เราก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่กับคำว่าเดทนะคะ เดทมันคืออะไรเราไม่รู้ แต่ทีนี้เราจะเล่าในลักษณะที่เราทำกับแฟนเราก็แล้วกันนะคะ เราเนี่ยออกมาจากแฟนคนเก่านะคะ ได้สักพักหนึ่งนะ ก็ไม่นานนะคะ แฟนเราเนี่ย เขาก็มี Snapchat มาถึงเรา Snapchat ก็อย่างที่เราเคยบอกไป มันเป็นไอตัวเหมือนตัวผีเหลืองๆนะคะ คนนิยมคนนอร์เวย์เนี่ยเขานิยมเล่นกัน เขาก็ส่งมาขอเป็นเพื่อนกับเรา แต่ตอนที่เขาส่งมาขอเป็นเพื่อนกับเราเนี่ย หลังจากที่เราได้อยู่กับเขาแล้วเขาก็บอกเรานะคะว่าเขาก็ชอบในรูปร่างหน้าตานะคะเขาถึงขอมาเป็นเพื่อนนะคะ ส่วนเราเองเนี่ยเราก็ชอบแฟนเรา ในลักษณะที่ว่ารูปร่างหน้าตาเขาเป็นอย่างนั้น แต่เราไม่รู้ว่าเขานิสัยยังไง เราไม่ได้รู้ว่าเขานิสัยดีไหมครอบครัวเขาเป็นยังไง เราไม่ได้รู้ว่าเขาทำงานการเป็นยังไงเงินเดือนเท่าไหร่ หรือเขามีอุปนิสัยใจคออะไรยังไงเนี่ย เราไม่รู้เพียงแต่เรา Snapchat หากัน และเราก็คุยกันนะคะ เราก็ใช้เวลาคุยกันประมาณแค่2 อาทิตย์นะคะ2 อาทิตย์เนี่ย <coughs> เขาก็ ถามเรานะคะ ว่าเราจะนอนกับเขาไหม เราก็คิดอยู่ 2-3 วันนะคะ ว่าเอ๊ะ เราจะนอนกับเขาไหมหรืออะไรยังไง เพราะว่าเราก็คุยกันแค่2 อาทิตย์ ก็คุยกันเนี่ยไม่ได้คุยเรื่องเซ็กหรือไม่ได้คุยเรื่องอะไร แล้วก็คุยกันเรื่องทั่วไป วันนี้เธอทำอะไร วันนี้เธอกินอะไร วันนี้เธอไปไหนเขาก็จะบอกว่าเขาไปไหนเขาไปบ้านแม่นะเขาไปทำงานนะ วันนี้เลิกกี่โมง แล้ววันนี้ทำงานนานนะ แล้ววันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ฉันไม่อยู่นะ ฉันจะไปกับพี่ชายฉัน ฉันจะไปเดินภูเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะอธิบายเรา ทีนี้ล่ะ เราเองเราก็ชอบเขาด้วยว่าเขาหน้าตาเป็นในลักษณะอย่างที่เราชอบนะคะ เราก็เลยต้องไปถามเจ้าของร้านเรานะคะ เจ้าของร้านเราเนี่ยเขาก็คือเขาเกิดที่นี่เขาจะรู้จักว่า ใครเป็นใครอะไรยังไงในระดับหนึ่งเราก็เลยไปถามเขาว่า เจ้าของร้านเราอะเนาะเราถามเขาว่าเอ๊ะเราได้ยินว่าแฟนเราคนปัจจุบันเนี่ยที่เราคุยอยู่เนี่ยก็คือเขาเป็นคนไม่เต็มเหรอเป็นคนแบบว่าไม่100%เหรอ เจ้าของร้านเราเขาก็ตอบเราเนาะเธอไปเอามาจากไหนปริชาติ สองคนฝาแฝดเนี่ยโอ๊ตกับโยนเนี่ย เขาเป็นคนที่เต็มบาทแล้วเขาทำงานอ่ะค่อนข้างดีด้วยเพราะเขาเป็นช่างไฟทั้งพี่ทั้งน้อง แล้วก็พ่อแม่เขาก็เป็นครอบครัวที่ดีไม่มีประวัติเสียหายส่วนตัวโอ๊ตกับโยนเนี่ยคู่แฝดสองคู่แฝดเนี่ยเขาไม่มีประวัติเสียหายไม่มีตบตีผู้หญิงเขาเป็นคนที่ชอบเดินภูเขาเขาเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวต่างประเทศ และเขาก็ไม่ค่อยที่จะได้สังคมอะไรมากมายเท่าไหร่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นแต่เขาไปเดินภูเขาแล้วก็ไปเที่ยวต่างประเทศ ก็จะมีบ้างเป็นบางครั้งบางคราวถ้ามีงานประจำปีหรือว่ามีเพื่อนเกิด50 40 60อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปเป็นบางครั้งบางคราวแต่เขาไม่มีเพื่อนสนิทก็คือส่วนใหญ่เขาจะสนิทกันก็คือสองคนฝาแฝดเขาจะสนิทกัน และเขาก็จะไม่ค่อยสนใจคนอื่นก็คือเขาจะติดกันตลอดเวลาเธอคุยกับเขาเหรอเราก็บอกเออฉันก็เขาเขียนมาหาฉันนะ อ๋อเหรอเขาก็เลยบอกว่ามันก็คุยได้นะปริชาติเพราะว่าเธอก็โสดเธอคุยได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าที่ฉันพูดเนี่ยก็คือเขาเป็นคนดีในระดับหนึ่งครอบครัวเขาก็ดีในระดับหนึ่งแต่ว่าเธอจะเข้ากับเขาได้ไหมเธอจะอยู่ด้วยกันได้ไหมหรือเธอจะ คบกันได้นานไหมเป็นแฟนกันไหมอยู่ด้วยกันได้ไหมอันนั้นมันก็แล้วแต่อุปนิสัยของเธอสองคนแต่ว่ามันไม่ได้เสียหายถ้าเธอจะคบกับเขาอันนี้คือคำตอบหรือคำที่เราไปถามเจ้าของร้านเราอะนะคะเขาก็ให้คำตอบมาแบบนี้ เราก็เลยตัดสินใจนะคะว่าเราก็ตกลงรับปากว่าจะไปนอนกับเขาเขาก็มารับเราที่บ้านแล้วก็มานอนที่บ้านเขาเนี่ยค่ะบ้านที่เราอยู่ทุกวันเนี่ยก็คือนอนที่บ้านเขา ทีนี้คนเราเนี่ยเนื่องจากเราได้นอนด้วยกันมีเพศสัมพันธ์ด้วยกันแล้วเราก็สนิทกันมากขึ้นนะคะ เราก็เลยชวนเขาเราก็เลยบอกว่าเนี่ยเราอยากจะไปเดินภูเขาตรงนี้นะตรงนี้มันเธอเคยไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เต็มใจนะคะเขาบอกว่าไม่เป็นไรไปชาติแต่ว่าตอนนี้ฉันยังไม่ว่างนะเธอต้องรอให้ฉันกลับมาจากต่างประเทศก่อนอะไรเงี้ยเราก็คอยเขานะคะแต่เขาก็ไม่เคยผิดคำพูดถ้าเขาบอกว่าเขาสัญญาเขาจะพาไปนะคะเขาก็พาไปทุกๆเขาที่เราอยากไป มันก็เริ่มต้นด้วยการที่เราไปเดินภูเขาเนี่ยมันทำให้เราได้รู้จักนิสัยใจคอของผู้ชายนะคะว่าเราไปเดินภูเขาเนี่ยมันไกลมันเหนื่อยภูเขาของนอร์เวย์เนี่ยไม่ใช่ภูเขาที่ว่าเราไปเดินจับมือกันในสวนสาธารณะแล้วก็ เดินแบบว่ามีความสุขรื่นรมย์ผู้ชายโอบกอดอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะภูเขาที่นอร์เวย์ที่เราไปเนี่ยมันมีความสูงจากระดับน้ำทะเลอย่างน้อยเนี่ย 1,200 เมตรหรือว่าเราต้องเดินไกลหลายชั่วโมง ภูเขาหนึ่งลูกเนี่ยเราอาจจะเดิน1วัน7ชั่วโมงก็ได้8ชั่วโมงก็ได้แล้วมันทั้งไกลทั้งสูงทั้งชันนะคะ เขาก็ดูแลเรานะคะเขาก็ คอยถามว่าเธอมีน้ำไหมแล้วก็ดูแลเรื่องรองเท้าเรื่องเสื้อผ้าว่าเราเดินไกลเขาก็คอยเรานะคะก็คือมันทำให้เราได้เห็นว่าเขาเป็นยังไงในระดับหนึ่งการเดินภูเขาเนี่ยมันทำให้เราได้รู้จักนิสัยของคน ทีนี้ ก็มาถึงตอนที่ว่าชีวิตของแฟนเราเนี่ยเขาไม่ได้มีแต่เขาคนเดียวนะคะ เวลาที่เขาไปไหนแล้วเขามีความสุขเนี่ยเขาก็จะรายงานพี่ชายฝาแฝดเขาตลอดเวลาว่าเขาทำแบบนี้นะฉันไปกับปริชาติเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเริ่มต้นเนี่ยเราไปสองคนกับแฟนเราก่อนนะคะหลังจากที่เราเดินภูเขากันมาหลายลูกแล้วแล้วเราก็มีเรื่องต้องปรับตัวไม่ใช่เราไม่ใช่ว่าเราคบกันแล้วแล้วเราไม่ทะเลาะกันเลยหรือว่าเราไม่ต้องปรับอะไรเลยก็คือเราก็พยายามปรับกันมาเรื่อยๆแต่เรื่องที่เราทะเลาะกันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ร้ายแรงหรือว่าเรื่องที่เราทะเลาะกันจนอยู่กันไม่ได้แล้วก็ปรับกันนะคะ ฉันไม่ชอบตรงนี้นะฉันอยากให้เธอทำตรงนี้นะเขาก็ปรับปรุงเพื่อเราตลอดเท่าที่เขาทำได้ตัวเราเองก็เหมือนกันเขาก็จะบอกเราปริชาติฉันไม่ชอบเลยนะที่เธอเป็นอย่างนี้เธอต้องเก็บเธอต้องรูดดาเธอต้องกวาดตรงนั้นตรงนี้นะอ่ะเราก็ทำตามที่เขาบอกเพราะเขาเป็นคนสะอาดเราก็เข้าใจเขาในระดับหนึ่งและเราก็อยากให้เขาดูแลเราในระดับหนึ่งเราไม่อยากให้เขาแบบ เห็นว่า คนผู้ชายที่อยู่คนเดียวนานๆเขาจะไม่เข้าใจการดูแลผู้หญิงเพราะฉะนั้นเราต้องบอกเขาว่าเราต้องการให้เขาทำแบบนี้ให้เรานะแล้วเขาก็ทำนะคะ ทีนี้พอต่อไปนะคะเราไปเดินภูเขากันมาสักระยะหนึ่งแล้ว แฟนเราเนี่ยเขาจะชอบไปบ้านพักตากอากาศบ้านพักตากอากาศเนี่ยก็คือไม่ใช่บ้านพักตากอากาศของเขาเป็นของบริษัทนะคะแฟนเราเนี่ยเขาสามารถที่จะยืมได้โดยที่บริษัทเนี่ยเขาไม่ได้จะหวงหรือว่าห้ามนะคะเพียงแต่แฟนเราเนี่ยต้องแจ้ง ตรงนี้ก็คือเราไม่รู้พอแฟนเราชวนปุ๊บปริชาติไปเดิน ภูเขาบริเวณบ้านเนี่ยเราเดินครบหมดทุกลูกแล้ว อยากไปเดินที่อื่นบ้างที่มันไม่ใช่ที่นี่เพราะว่าเราไม่ชอบเดินภูเขาซ้ำๆซากๆเราก็อยากไปเดินที่อื่นบ้าง พอเราไปเดินภูเขาที่อื่นปุ๊บ <coughs> ทีนี้มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเราก็ได้เรียนรู้อีกว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนยังไง เราเนี่ยใช้ชีวิตแบบปกติเลยคือเหมือนผู้หญิงโนเวย์ทั่วไปไม่ใช่เป็นผู้หญิงไทยที่เขาไปเจอที่เมืองไทยแล้วก็เอามาดูแลเราไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนั้นคือเราคือผู้หญิงที่อยู่ที่โนเวย์ได้แล้วแล้วมีงานมีการทำเป็นหลักเป็นฐานนะคะ ก็คือตอนที่เราคบกับแฟนเนี่ยก็คือเราใช้มาตรการเหมือนคนผู้หญิงโนเวย์เลยผู้หญิงโนเวย์ทำยังไงเราก็อย่างนั้น เราก็บอกว่าเราออกค่ากับข้าวกันแล้วกันเพราะว่า เราไปบ้านพักตากอากาศเนี่ยเราไม่อยากไปซื้อกับข้าวกินเพราะเราไม่ชอบกินอาหารที่เป็นอาหารโน้ตหรือว่าอาหารของคนโนเวย์พวก มันฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยอยากกินเราอยากจะต้มมาม่ากินหรือไม่ทำอาหารไทยกินได้ไหมเขาก็บอกเขาโอเคเราก็ออกค่ากับข้าวไป นะคะเราก็ไปทำกับข้าวไปเดินภูเขาก็อยู่ด้วยกันก็ปกติธรรมดาเราก็เข้ากันได้ดีเราไม่มีเรื่องต้องทะเลาะกันนะคะแฟนเราเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเรื่อง ภายในครอบครัวเวลาที่เราทำอาหารและเรากินอาหารเสร็จปุ๊บแฟนเราก็จะเก็บกวาดล้างจานเช็ดจานทำนู่นทำนี่เวลาที่เราจะเก็บของออกจากบ้านพักตากอากาศเราก็จะเป็นคนเก็บกวาด ในครัวแฟนเราก็จะช่วยทำทุกอย่างไม่ใช่ว่าเป็นหน้าที่ของคนใดคนหนึ่ง แฟนถ้าสมมุติว่าเราจะล้างจานแฟนเราก็จะดูดฝุ่นนะคะเขาก็จะเก็บ ที่นอนให้เรียบร้อยแล้วก็จะเก็บบ้านพักตากอากาศให้เรียบร้อยเอาขยะไปทิ้งดูแลปิดฟืนปิดไฟให้เรียบร้อยนะคะไม่ให้เขามาว่าทีหลังว่าเรามายืมบ้านพักตากอากาศแล้วเราไม่เก็บเราไม่กวาดนะคะแฟนเราเขาก็จะบอกว่าไปชาเธอต้องเก็บตรงนี้นะเธอต้องทำตรงนี้นะเพราะเรามายืมเขาเนี่ยมันฟรีนะคะ แฟนเราเนี่ยเขาก็หลังจากที่เราไปด้วยกันหลายหนนะคะ เขาก็โอนตังให้เราก้อนหนึ่งเป็นจำนวน 5,000 โครนนะคะเป็นจำนวนเงิน 5,000 โครนแล้วถามว่าโอนให้เราทำไม เขาบอกว่าเราอ่ะมาฮิต้าด้วยกันหลายหนมาบ้านพักตากอากาศด้วยกันหลายหนเราก็ออกค่ากับข้าวตลอด แต่บ้านพักตากอากาศตรงนี้เขาไม่ได้ออกเงินเพื่อที่จะเช่า เป็นเขาขอยืมได้ฟรีจากบริษัทนะคะเพราะฉะนั้นนะเขาโอนเงินให้เรา 5,000 เพราะเราเขาคิดว่า ไม่ยุติธรรมสำหรับเราเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายค่าอะไรแค่ค่าน้ำมันเล็กๆน้อยๆเขาก็โอนเงินให้เรา 5,000 นะเราก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราไปเนี่ยก็คือเธอก็ต้องจ่ายค่าน้ำมันจ่ายค่านู่นค่านี่แล้วเธอพาฉันไปเที่ยวไปเดินไปดูของอะไรตั้งหลายอย่างนะคะ ก็ทำให้ชีวิตเราไม่น่าเบื่อเราก็ชอบด้วยนะคะไปดูนู่นดูนี่เราไม่ชอบอยู่เฉยๆเราไม่ชอบอยู่ว่างๆเราไม่ชอบนั่งอยู่กับบ้านแล้วก็นั่งอยู่กับที่อันนี้เราก็ไม่ชอบเราเสียเงินค่ากับข้าวเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะคะแต่เขาก็โอนเงินให้เรานะคะ ทีนี้ พอเราคบกันได้ประมาณ1ปีนะคะ เราคบกันได้ประมาณ1ปีแล้วเนี่ย ในระยะเวลา1ปีเนี่ย เราก็ไม่ได้ไปบ้านพักตากอากาศเราก็ไม่ได้ไปเดินภูเขา กันเพียงแค่เรากับแฟนนะคะเพราะว่า พี่ชายของเขาเนี่ย ก็เป็นเหมือนคนคนเดียวกันกับเขาเขาติดกันมากเขาก็ไม่อยากแยกกันไปไหนเวลาที่เขามีความสุขกับเรา เขาก็เหมือนกับแบบว่าเขาคิดถึงพี่เขาแล้วพี่เขาเองเนี่ยก็คือไม่ได้มีเพื่อนเยอะเขาก็มีกันสองคนพี่น้องฝาแฝดเขาจะไม่ไปอะไรกับใครเยอะก็คือเขาจะอยู่ด้วยกันสองคนพี่เขาก็จะเชื่อใจน้องเขาว่าน้องเขาเนี่ยจะไม่ทำร้ายเขาน้องเขาก็จะเชื่อใจพี่เขาว่าเขาสองคนเนี่ยก็ไม่ทำร้ายกันเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่ <coughs> บางครั้งเนี่ยเราไปไหนเนี่ย เขาจะถามเราว่าให้โอ๊ตไปด้วยได้ไหมเพราะโอ๊ตอยากไปโอ๊ตไม่มีเพื่อนเราก็เลยบอกว่าก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ให้เขาไปด้วยนะคะเขาก็ไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนอะไรให้เรา เวลามีค่าใช้จ่ายอะไรสมมุติว่าเราจ่ายค่ากับข้าวเราก็เอากับข้าวไปเผื่อเขาด้วยนะคะส่วนใหญ่เราทำกับข้าวเนี่ยเราทำกับข้าวเยอะอยู่แล้วมันพอสำหรับพี่ชายเขาพี่ชายเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัวนะคะเวลาที่เขาได้กินหรือว่าเวลาเราทำกับข้าวอาหารให้เขากินเนี่ย ก็คือ เขาก็จะจ่ายค่าอาหารเราให้เรานะคะ แล้วเวลาที่เราจะต้องไปดูพิพิธภัณฑ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ต้องจ่ายเงิน3คนกับเราแฟนเราเนี่ยเขาต้องจ่ายให้เราด้วยใช่ไหมต้องจ่ายให้พี่ชายเราด้วยทีนี้เวลาที่เขาจะหารกัน2คนเนี่ยก็คือพี่ชายแฟนเขาเนี่ยจะหาร หารครึ่งนะคะหมายถึงว่าค่าใช้จ่ายนั้นมันมีค่าใช้จ่ายของเราด้วย บางครั้งเนี่ยเรารู้สึกเกรงใจมากเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าโอ๊ตเธอไม่ต้องจ่ายค่าอาหารก็ได้เพราะบางครั้งเนี่ยการที่เราจะไปดูอะไรก็แล้วแต่ในนอร์เวย์หรือต่างประเทศมันต้องใช้เงินนะคะแต่แฟนพี่ชายแฟนเราเนี่ยคือเขาหารครึ่งตลอดหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าใน3คนเนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่าย 1,500 คน โอ๊ตเขาก็จะหารครึ่งกับน้องเขาน้องก็ ไม่ปฏิเสธเนาะเพราะน้องก็ไม่อยาก น้องไม่เคยปฏิเสธเลยแต่เราอะเรารู้สึกไม่สบายใจ นะคะเรารู้สึกไม่สบายใจเราก็จะบอกว่าโอ๊ตเธอไม่ต้องจ่ายค่าอาหารนะเพราะว่าเธอจ่ายค่าไปดูนู่นดูนี่ให้ฉันแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นค่าเดินทางอะเธอหารครึ่งหมดเพราะฉะนั้นนะค่าอาหารนะเธอไม่ต้องมาจ่ายให้ฉันเพราะฉันรู้สึกไม่สบายใจที่จะไปไหนมาไหนกับเธอเพราะเราเกรงใจ เพราะฉะนั้นการที่เราไปไหนมาไหนกับโอ๊ตกับโยนเนี่ยก็คือพี่น้องฝาแฝดเขาเนี่ยเขาไม่ได้มาทำอะไรให้เราไม่สบายใจทุกๆครั้งหลังจากเราเดินทางเสร็จหรือไปไหนกันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือเราจะไม่มีเรื่องไม่สบายใจตามมาทีหลังนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางเราก็มีบ้างทะเลาะกันงิกงิกตามภาษาคนที่ไปไหนมาไหนด้วยกันแต่มันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรที่เรารู้สึกว่าเราตะกิดตะขวงใจนะคะแต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่โอ๊ตจะไปด้วยบางทีเนี่ยแฟนเราเขาก็อยากไปกับเราสองคนเขาก็จะบอกพี่เขาว่าอย่างนี้อย่างนี้นะพี่เขาก็โอเคนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาสองคนก็ตัดสินใจกันเอาเองเราไม่ได้ มีความรู้สึกว่าเราตะขิดตะขวงใจหรือว่าไม่สบายใจนะคะ ทีนี้เราก็จะมาอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนนะคะว่า แฟนเรากับพี่ชายฝาแฝดเขาเนี่ยก็คือเขาสนิทกันมากนะคะ แล้วเขาก็ทะเลาะกันตลอดเวลา ทะเลาะกันกระหยุมกระหยิมกระยิกกระยักตลอดเวลานะคะ ก็คือเขาจะไม่แยกตัวออกจากกันถึงเขาจะทะเลาะกันกระยิกกระยักยังไงเขาก็คือจะมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยที่เรามาอยู่กับแฟนเราเนี่ยก็คือ มันจะต้องมีพี่ชายเขาเนี่ยพ่วงมาด้วยซึ่งมันเป็น ครอบครัวที่อาจจะไม่ปกติเท่าไหร่นะคะถ้าคนฟังดูแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ปกติเท่าไหร่ แต่สำหรับเราเนี่ยก็คือ เราถือบรรทัดฐานที่ว่า เราพอใจตรงนี้ตอนนี้ก็คือเราอยู่ แต่เราไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเราอาจจะไม่พอใจตรงไหนก็ได้และเราอาจจะย้ายออกไปก็ได้อันนี้อนาคตมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนแต่ณปัจจุบันเนี่ยเราอธิบายในสิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าไม่สบายใจตรงไหน มันดีซะด้วยสำหรับเราเพราะว่าผู้ชายเนี่ยเราชอบผู้ชายตรงที่ว่าผู้ชายเนี่ยเขาไม่กระจุกกระจิกไม่กระจุกกระจิก แล้วกลุ่มผู้ชายที่แฟนเราคบหรือเป็นเพื่อนเนี่ยคือเขาไม่เห็นแก่ตัวเขาไม่ใช่ผู้ชายที่เห็นแก่ตัวหรือเป็นผู้ชายที่พูดไม่รู้เรื่อง ไม่เคยมีใครมาลวนลามเราไม่เคยมีใครมาตอแยเรานะคะ เขาก็จะอยู่ในที่ของเขาส่วนตัวเราก็เหมือนกันเราก็ทำตัวของเราให้มันอยู่ในกรอบให้มันอยู่ในร่องในรอย ก็จะไม่มีใครมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับเรานะคะ แล้วส่วนตัวโอ๊ตเนี่ยซึ่งเป็นพี่ชายของแฟนเราเนี่ย ไอ้คนของเราเนี่ยมันเป็นตัวร้ายนะคะ มันตัวร้ายมากๆมันก็จะ ดุจะด่าพี่เขาตลอดเวลาแล้วก็จะควบคุมในหัวพี่เขาตลอดเวลา ซึ่งนะคะเขาเป็นแฝดกันน่ะเขาหัวใจเดียวกันน่ะน้องจะพูดยังไงน้องจะทวงตังยังไงน้องจะพูดไม่ดียังไง นะคะ เขายอมน้องเขาทุกเรื่องถึงบางครั้งเขาจะโมโหสั่นไปสั่นมาแต่สุดท้ายเขารักน้องเขามากเขาให้น้องเขาได้ทุกอย่างน้องเขาจะอยากได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือบางครั้งเขาเสียสละให้น้องเขาทุกเรื่องถ้าน้องบอกน้องอยากได้อันเนี้ย เป็นของเขาเนี่ยเขาก็ให้น้องได้ให้โดยที่ไม่มีข้อแม้เลยนะ ให้แบบเต็มใจให้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องนู่นเรื่องนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นโอ๊ตที่ยอมน้องทุกอย่างแล้วแฟนเราเนี่ยก็จะควบคุมในหัวพี่เขาทุกอย่างบางครั้งถ้าทะเลาะกันเนี่ย นะคะเราจะไม่ดุโอ๊ตเลยเราจะดุเนี่ยจะดุคนของเราเนี่ยไอ้คนของเราเนี่ยมันตัวสำคัญบางทีเราก็ดุ ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยบางทีก็ต้องไปร้องด่ากันที่ รถไฟฟ้านะคะ ก็หยุมหัวกันตลอดนะไอ้ตัวของเราเนี่ยไอ้คนของเราเนี่ยไอ้แฟนเราเนี่ยมันร้ายนะคะบางทีโอ๊ตก็ยอมน้องทุกอย่างบางทีเราก็อยากให้โอ๊ตนี่ซัดไปสักผากนึงนะ แฟนเรานิสัยไม่ดีนะบางทีเราอยากให้โอ๊ตนี่ถองไฟต่อถองไปสักทีนึงแต่เขาไม่ทำนะเขาไม่ทำน้องเขาแล้วก็จะโมโห สั่นไปสั่นมาอยู่งั้นนะแต่ไม่ตบไม่ตีกันนะคะ เราก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแบบนี้นะคะ อยู่แล้วก็ทำงาน เราก็เคยบอกทุกๆคนตั้งแต่ถ้าใครติดตามเราตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะรู้ว่าเราเนี่ยมีงานมีการทำเป็นของตัวเองแล้วก็ดูแลพ่อแม่ ด้วยตัวเองนะคะเราไม่ได้จำเป็นจะต้องไปพึ่งเงินผู้ชายเพราะฉะนั้นวิถีชีวิตของเราเนี่ยก็คือ เราใช้ชีวิตแบบเนี้ย แบบที่เราเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยก็คือไปทำงานแล้วก็ไปเที่ยวกับแฟนเราบ้างอะไรบ้างทุกๆครั้งนะคะที่เราไปเที่ยวหรือเราไปต่างประเทศแฟนเรากับพี่ชายแฟนเราจะเป็นคนออกค่าตั๋วเครื่องบินออกค่าใช้จ่ายทุกอย่าง โดยที่เขาไม่เคยมาถามมาเก็บเอาเงินกับเราเลยแม้แต่ครั้งเดียวหรือว่าไม่เคยพูดอะไรกับเราให้เรารู้สึกไม่สบายใจว่าเอ้ยฉันจ่ายค่านั้นให้เธอนะฉันจ่ายค่านี้ให้เธอนะ เขาสองคนไม่เคยพูดกับเราเลยแต่ทุกๆครั้ง นะคะ เราก็ไม่ได้เห็นแก่ตัวเราจะบอกเขานะว่าเราจะออกค่าอาหารเธออยากกินอะไรเธออยากดื่มอะไรเป็นค่าอาหารอย่างเงี้ย เราก็จะออกแต่เขาก็ไม่ได้ให้เอาเราออกทุกครั้งเขาบอกว่าไปชาเธอเงินเดือนนิดเดียวแต่ฉันสองคนพี่น้องเนี่ยเงินเดือนมากกว่าเธอครึ่งนึง เธอไม่ต้องออกค่าอะไรใช้จ่ายเยอะแยะหรอกแต่ตัวเราอะเราไม่สบายใจไงเราก็ออกช่วยเขาบ้างเล็กๆน้อยๆเขาก็ดีใจนะคะที่เราไม่ได้เป็นคนเห็นแก่ตัวหรือว่าจะต้องเป็นฝ่ายรับอยู่ฝ่ายเดียวไม่เป็นฝ่ายให้เลยเราก็ออกค่าอาหารบ้างค่าดื่มบ้างค่าใช้จ่ายกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นในระหว่างการที่เราเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยมันไม่ได้จะมีแค่แต่ค่าตั๋วเครื่องบินไม่ได้มีแต่ค่าที่พักมันต้องมีค่ากระจุกกระจิกอะไรเนี่ยเราก็เป็นคนออกนะคะเราก็ออกให้เขา เราก็เข้ากันได้นะคะเราไปไหนมาไหนเนี่ยเราเข้ากันได้ถึงบางครั้งเราทะเลาะกันบ้างแต่เขาสองคนเนี่ยจะเป็นคนที่พูดกับเราตลอดว่า ถ้าฉันสองคนทำอะไรให้เธอไม่สบายใจหรือทำให้เธอรู้สึก เสียใจเธอต้องบอกฉันนะเพราะว่าบางครั้งฉันสองคนเนี่ยอยู่คนเดียวมานานฉันอาจจะยังไม่เข้าใจว่าผู้หญิง คิดยังไงแต่ เขาก็พูดกับเราเขาสองคนก็พูดกับเรานะว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายที่ perfect ไม่ใช่ผู้ชายที่ร่ำรวยและไม่ใช่ผู้ชายที่ต้องเปย์ให้เราทุกอย่างแต่เขารับรองเลยว่าเขาจะดูแลเราชั่วชีวิตถ้าเราต้องการ นะคะหรือไม่ถ้าเราไม่ต้องการก็คือเราไปมีผัวใหม่อันนั้นก็แล้วแต่เราแต่เขาอะบอกกับเราอยู่เสมอมีอะไรให้บอกมีอะไรให้พูดมีอะไรให้พูดเลยไม่ต้องให้ข้ามคืนไม่ต้องให้ข้ามวัน เพราะเขาเองเขาก็อยากจะมีเราอยู่ในชีวิตนะคะเพราะเขาโอ๊ตเนี่ยเขารู้ว่าน้องเขามีความสุขที่มีเราอยู่ในชีวิตเขาก็เหมือนกันเขาก็มีความสุขนะคะบางทีเขาต้องปรับตัวหรือเขาต้องทำอะไรเพื่อเราเนี่ยเขาก็ทำนะคะ นี่มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรา อยู่อย่างนี้มาตลอดนะคะเราอยู่คนเดียวโดยที่ไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านแฟนเราเนี่ยทั้งหมด4ปีเต็มนะคะเราอยู่คนเดียวตลอด แฟนเราเนี่ยเขาช่วยค่าใช้จ่าย หลายๆอย่างกับเรานะคะทีนี้เราก็จะมาเล่าตรงเนี้ยนะคะให้ทุกๆคนฟัง การที่เราอยู่กับแฟนเรา คนนี้4ปีโดยที่ไม่มีสถานะอะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่เราเน่ะไม่รู้สึกขมขื่นใจอะไรเลยเพราะว่ามันอยู่ที่ใจเราเอง ว่าเรามีความสุขหรือเรามีความทุกข์ เราอยู่4ปีแบบนี้เรามีความสุขมากนะคะเราไม่ได้จะมีความทุกข์อะไร เราอยู่4ปีนะคะสมมุตินะ เราอยู่4ปีแล้วเราไปบอกเพื่อน เฮ้ยอยู่4ปีเขาจ่ายเงินให้เราเขาจ่ายเงินนู่นให้นี่ให้เราเขาจ่ายค่าเช่าบ้านให้เราเขาจ่ายเงินทุกสิ่งทุกอย่างให้เราเขาจ่าย เงินค่าตั๋วเครื่องบินให้เรา คนจะว่าเราเขาก็ว่าเราอยู่ดีเขาก็จะว่าเราเป็นผู้หญิงขายตัวนอนกับเขาไปวันๆแล้วเขาก็จ่ายเงิน แต่ถ้าเราไปเล่าบอกเพื่อนว่าเฮ้ย เขาไม่ได้ให้อะไรเราเลยอ่ะก็คือเราคบกันไปอย่างเงี้ยไม่ได้จ่ายเงินเขาไม่ได้ให้เงินค่าเช่าบ้านเขาไม่ได้ให้เงินเลยคนเขาจะว่าเราเนี่ยเขาก็ว่าเราอีกอยู่ดี หอยฟรีหอยไม่มีคุณภาพถ้าเป็นฉันนะฉันไม่ยอมหรอกเรื่องอะไรก็ต้องดูแลสิอะไรอย่างเงี้ย เราอะได้เรียนรู้จากตรงนี้จากการที่เราอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเราอยากแชร์ทุกคน บอกตรงนี้เลยว่า อะไรที่เรามีความสุขทำเถอะเพราะคนถ้าเขาจะว่าเราผู้ชายจะจ่ายเงินให้เราผู้ชายจะเปย์เงินให้เราหรือผู้ชายจะไม่เปย์เงินให้เราเขาก็ว่าเราอยู่ดีเพราะฉะนั้นเอาที่เราสบายใจเอาที่เรามีความสุขเอาที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเรา แฟนเรานี่นะคะ เราไม่เคยบอกใครเลยนะว่าเขาให้อะไรเราบ้างเพราะถ้าเราบอกไปปุ๊บ กระแสตีกลับเรามาในทางลบทุกอย่างนะคะเราไม่พูด เราอยู่กับเขา4 ปีเนี่ยเขาดูแลเขารับผิดชอบ ให้เรามีสามัญสำนึกเลยว่าเขารับผิดชอบเราขนาดเนี้ย เราไม่ต้องไปทะเลาะแถที่อื่น นะคะเขาดูแลเราถึงเราไม่มีสถานะเขาดูแลเราดูแลเราทุกอย่าง ดูแลเราทุกอย่างเท่าที่คำว่าเมีย เหมือนเมียเลยนะคะ แล้วเราก็ให้ความสำคัญกับแฟนเรามากเราจะทำอะไรหรือเราจะตอบอะไรใคร เราก็ให้เกียรติแฟนเราและเราก็ไม่อยากทำให้เขาเสียใจ ตลอดระยะเวลา4 ปีเนี่ยที่เราอยู่กับแฟนเราคนนี้ก็คือพ่อแม่รับรู้นะคะแต่เราไม่เคยบอกพี่เหมียวคนที่พาเรามาเราไม่เคยบอกพ่อบอกแม่เรา เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าเขาจะมาดูแลเราหรือเขาจะให้เรามาอยู่ในบ้านเราถึงไม่ได้บอกใคร แต่แฟนเราคนนี้ที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยคือเขาบอกพ่อแม่เขาหมดว่าเราเป็นใครเรายังไงอยู่ในสถานะไหนนะคะ พอหลังจาก4 ปีปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกกับเราว่า เขาชอบเรานะคะ และเราก็เลยคุยกันนะคะว่าเราจะย้ายมาอยู่ด้วยกันเขาก็บอกพี่ชายแฟนเขาว่า โอ๊ต เขาจะลองให้ปริชาติมาอยู่ด้วยกันที่บ้านนะ แต่เราสองคนตกกันลงกันเอาไว้ว่าถ้าเราย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วเราไม่มีความสุข ก็คือเราย้ายออกจากกันไปได้เลยเราไม่ต้องมาดึงไม่ต้องมาล้างกันพี่ชายเขาก็เนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาพี่ชายเขาตกลงนะ ถ้ามึงอยากจะลองอยู่ ใช้ชีวิตคู่กับผู้หญิงคนนี้มึงก็ลองแต่ถ้าเกิดอยู่แล้วไม่มีความสุข ก็แยกย้ายออกจากกันไม่มีใครเสียไม่มีใครได้ก็เลยตกลงกันมา เราก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามีความหวัง เราไม่ได้มาหวังว่าโอ้โหเขาจะรักเราเขาจะดูแลเราชีวิตเราจะมีความสุข เราไม่คาดหวังนะคะเพราะว่าเราไม่คิดว่าเรามีดีอะไรถึงขนาดนั้นที่ว่าผู้ชายจะต้องมารักเราจะต้องมาดูแลเรา เพียงแต่เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะหน้าที่ของเรามีอะไรตื่นเช้ามาไปทำงานหน้าที่ของเราคือดูแลพ่อแม่ด้วยตัวเอง หรือว่าเรามาอาศัยบ้านเขาอยู่แล้วก็ปัดกวาดเช็ดถูช่วยเขาออกค่าใช้จ่ายนิดๆหน่อยๆนะคะแฟนเราเขาไม่ได้ให้ออกค่าน้ำค่าไฟ หรือว่าไม่ได้มาขอให้เราจ่ายค่าอะไรใดๆทั้งสิ้นในบ้านของเขาเราหาได้เดือนละ 20,000 30,000 ก็เงินเราทั้งนั้นนะคะเราจะหาอยากไปทำงานเท่าไหร่เราก็ไปทำเงินที่ได้เป็นเงินของเราเขาก็ไม่เคยมาถามว่าปริชาติเงินตรงนี้เธอมีเก็บอย่างเดียวเลยนะเธออย่างนั้นเขาก็ไม่เคยมาถาม เราจะส่งให้พ่อแม่เท่าไหร่เขาก็ไม่เคยถาม แต่เขาจะถามก็ต่อเมื่อปริชาติเธอคุยกับทางบ้านเนี่ยเธอเป็นยังไงบ้างพ่อแม่เธอสบายไหมถ้าเราบอกว่าพ่อแม่ไม่สบายเขาก็จะบอกว่าปริชาติฉันจะให้เงินเธอนะเธอก็ไปแบ่งว่าเธอจะใช้จ่ายยังไงเขาก็จะช่วยในการดูแลรักษาพยาบาลพ่อแม่เรานะคะ ตรงนี้ก็คือว่าเราพอใจแล้วเราไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านั้นนะคะ เราก็จบคลิปนะคะ เราก็จะสรุปให้ฟังนะคะว่า เราเนี่ยก็คือเราไม่รู้ว่าเดทคืออะไร แต่เราคุยกับแฟนเรา ได้ประมาณ2 อาทิตย์ นะคะ เราก็มีเพศสัมพันธ์กัน และหลังจากนั้น เราก็ ไปเดินภูเขาด้วยกัน เรามีความสุขมาก เราได้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ เราไม่มีความวุ่นวาย เราไม่มี อะไรการจราจรที่ติดขัด เราได้อยู่กับธรรมชาติ และเราได้กลับ พอเราเดินภูเขาเสร็จ เราเดินภูเขาเหนื่อย เรากลับมาที่บ้านพัก ซึ่งมันก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศ ที่มีวิว มีธรรมชาติ มีแม่น้ำนะคะ เราก็ออกมานั่ง ข้างนอกกัน แฟนเราเขาก็จะดื่ม นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ได้ว่าดื่มจนเมาไม้ดื่มนิดๆหน่อยๆจิบไวน์ชงเหล้าชงอะไรไปนะคะ ส่วนเราเนี่ยก็จะไปทำอาหาร การทำอาหารให้แฟนเรากินเนี่ย เรามีความสุขมาก มันเป็นการเหมือนกับเรามีครอบครัว เราสร้างสัมพันธไมตรีในครอบครัวนะคะ แล้วเราก็ทำอย่างเงี้ยตั้งแต่วันแรกที่เราคบกับแฟนเรา เรากับแฟนเราทำต่อกันยังไง ทุกวันนี้มันก็ยังคงอยู่สภาพเดิมนะคะ แล้วสุดท้ายนะคะ เราก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ปัจจุบันนี้เราก็ ย้ายมาอยู่กับแฟนเราประมาณ เราคิดว่าเป็นประมาณ8-9 ปีแล้วนะคะ เราก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมเหมือนปกติเลยนะคะ เราต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มากด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรานะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ